สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya ว่าจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนตุลาคม สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Six of Swords เกิดขึ้น แล้วก็เป็นไพ่ Five of Cups ไพ่สามดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Wands แล้วก็เป็นไพ่ The Empress เป็นไพ่ เจ็ดเหรียญ ราชินีถือเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Swords นะครับ เป็นไพ่ Six of Cups ไพ่ใบสุดท้ายคือเด็กถือดาบ อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่ไนท์ถือเหรียญ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองค่อนข้างเป็นเนกาทีฟนิดนึง มีไพ่ใบนี้เลย ห้าถ้วยห้าถ้วยแปลว่าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะต้องเยียวยาในเรื่องของภาวะจิตใจความรู้สึกของตัวคุณเองให้มากขึ้นอีกหน่อยนะครับ คุณเองอาจจะมีความรู้สึกมีความพารานอยมีความรู้สึกจิตตก มีความรู้สึกเหมือนกับจมอยู่ในอดีต จมอยู่ในความรู้สึกที่ไม่สามารถ move on ได้กับในเรื่องของความสัมพันธ์โดยเฉพาะใครที่มีความรู้สึกผิดหวัง ใครที่มีความรู้สึกเหมือนกับความรักดูไม่ไปต่อ ความรักดูไม่โอเค คุณใจเย็นๆก่อน ห้าถ้วยมันเป็นไพ่ของไพ่ที่เสียเนกาทีฟก็จริง แต่มันยังมีความหวังใหม่ที่คุณยังจะได้อยู่ก็คือสองถ้วยข้างหลัง เห็นไหมครับ สองถ้วยข้างหลังมันคือโอกาส มันคือสิ่งที่คุณยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ว่าคุณจะเลือก move on ไปข้างหน้า โดยการที่เราอยากจะจบปัญหาตัดแล้วคุณเริ่มต้นใหม่ก็ได้ หรือตัวคุณเองนะครับ อาจจะค่อยๆประคับประคองภาวะความรู้สึกสิ่งต่างๆกับตัวคุณเองให้มากขึ้นกว่านี้ พยายามมองอะไรไปในระยะ long term ยาวนานขึ้นกว่าเดิม ถ้าคุณมองอะไรแบบใกล้ๆ มองอะไรแบบโฟกัสจุดนั้นจุดเดียว มันอาจจะทำให้ตัวคุณสูญเสียในเรื่องของ mindset ความรู้สึก ผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าการที่คุณรู้สึกจิตตกวิตกกังวลสิ่งต่างๆเนี่ยมันไม่แปลกหรอก มันเป็นธรรมดาของมนุษย์นะครับ เกิด เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับมีความรู้สึกในเรื่องของเอ่อความอยากความโลภแล้วก็รักโลภโกรธหลงอ่ะมันเป็นอะไรที่เรายังไม่สามารถหลุดพ้นอ่ะอืมดังนั้นเราควรจะต้องพยายามแค่ต้องปรับในเรื่องของมุมมองในเรื่องของ mindset ของเราก่อนอย่าเพิ่งจมอยู่ในอดีตอย่าเพิ่งจมกับความรู้สึกในสิ่งที่เรากำลังเห็นกับสิ่งที่เราเผชิญอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณกำลังเผชิญอยู่กับความรู้สึกที่มันแบบไม่โอเคนะแต่คุณกำลังแบบเหนื่อยนะกับการที่จะต้องฝืนทนจะต้องเหมือนกับทำทุกอย่างให้มันเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ต้องพลิกไปอีกแบบหนึ่งให้ได้แบบนี้นะครับความพยายามของคุณเนี่ยถ้ามันเป็นในลักษณะของการที่คุณดื้อนะครับแล้วก็ดื้อรั้นหัวชนฝาแบบนี้มันเป็นอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณใช้สติในการดำเนินชีวิตถ้าเกิดคุณรู้จักที่จะเปิดรับยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เกิดการพัฒนาการเรียนรู้การปรับไปข้างหน้ามันจะทำให้ตัวคุณนะเข้าใกล้ความสำเร็จนะครับกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีกว่านะครับมีไพ่ใบนี้คือราชินีถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญเนี่ยนะครับก็คือราชินีผู้เลอค่าไม่ได้แปลว่าคุณต้องรวย ไม่ได้แปลว่าคุณต้องมี มีคุณค่ามากมายอะไรแค่คุณต้องรู้จักที่จะต้องบริหารจัดการในเรื่องของ mindset ของตัวเราเองต้องรู้จักที่จะมีคุณค่ากับการอดทนการรอคอยนะครับถามว่าแล้วเราจะทำทำไมในเมื่อถ้าเกิดเราทำไปแล้วเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะดีหรือไม่ดีคุณยังไม่เคยลองทำคุณไม่รู้หรอกว่าผลที่ลัพธ์มันจะเป็นยังไง เพราะว่าคุณกำลังคิดเยอะคุณกำลังคิดมากคุณกำลังวิตกคุณกำลังกังวลคุณกำลังสู้ทุกวิถีทางโดยการที่เราก็ไม่ยอมแพ้การที่คุณไม่ยอมแพ้แต่คุณดื้อดึงดันกับสิ่งที่คุณทำ มันอาจจะผิดทางก็ได้อันนี้ผมไม่ได้ว่าคุณนะครับว่าคุณทำผิดทางแต่ไพ่บอกว่าถ้าคุณกำลังจมอยู่ในอดีตแปลว่าคุณกำลังมาผิดทางแต่ถ้าเกิดคุณนะนะครับกำลังพารานอยเห็นไหมไพ่มันมีสนับสนุนหลายใบมากนะครับมีไพ่ใบนี้ด้วยเก้าดาบวิตกกังวลเครียดจมอยู่ในในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆที่ไม่สามารถ move on ได้และนะครับผิดหวังกับสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่สามดาบมันเป็นพายุความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของภาวะจิตใจ เจ็บ ปวดนะครับแล้วก็รู้สึกทุรนทุรายกับในเรื่องของความสัมพันธ์คุณก็เลยจมอยู่ในอดีตกับสิ่งที่กำลังเป็นอยู่โดยที่เรายังไม่สามารถ move on ได้ในสำหรับบางคนนะครับถ้าคุณยัง move on ไม่ได้คุณก็พยายามแค่ต้อง Healing ตัวเองก่อนนะครับ Healing ตัวเองให้ได้ก่อน แล้วก็พยายามค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยน มันไม่สามารถปรับกันได้วันนี้พรุ่งนี้นะครับ แผลมันยังสดอยู่อ่ะ คุณเจ็บเนี่ยมันไม่แปลกหรอก ทุกคนมันผ่านจุดนั้นมาหมดแหละนะครับ ไม่มีใครแบบอกหักครั้งแรกหรอกมั้ง อืม ถ้าเกิดเราอกหักครั้งแรก มันอาจจะเจ็บเจียนตายก็จริงนะ บางคนขนาด อกหักมา สองสาม รอบก็ยังเจียนตายเหมือนเดิมอ่ะ อืม เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะตัวคุณเองอ่ะไม่ได้รักตัวเองเพียงพอ คุณไม่ได้เหลือใจไว้เผื่อเจ็บ คุณไม่ได้วางแผนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนสมัยนี้ต้องวางแผนความรักความสัมพันธ์นะครับ นะ เพราะว่าอะไร เพราะในโลกใบนี้อ่ะไม่มีใครรักตัวเราเองเท่ากับตัวเราแล้วนะครับ เราอย่าไปรักคนอื่นมากกว่ารักตัวเองนะ เพราะว่าในช่วงของเอ่อหลังๆมาเนี่ยนะครับ ในยุคหลังมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่ลำบากกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเราเองรักตัวเองนะครับ ดังนั้นอย่าจมอยู่ในอดีตนานจนเกินไป ไม่ได้บอกว่าคุณห้ามร้องไห้ ไม่ได้บอกว่าคุณห้ามเลือกคนผิด ไม่ได้หมายความว่าคุณห้ามทำอะไรผิด แต่ ทำผิดแล้วอย่าจมนะครับ พยายามฟื้นฟูตัวเองขึ้นมา พยายามเรียกสติตัวเองกลับคืนมา แล้วทำทุกอย่างให้มันเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่มันควรจะต้องเป็นนะครับ ไพ่ผมจะบอกนิดนึงว่าไพ่ห้าถ้วยที่เป็นไพ่เนี่ยเนกาทีฟก็จริง แต่ถ้าเกิดคุณหันกลับไปมองอนาคตของคุณสองถ้วย มันก็ยังพอมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดี ถ้าเกิดคุณนะครับมองไปที่มุมหน้าต่าง คุณก็จะยังเห็นแสงสว่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณไม่หันหน้ามองแต่อดีต คุณไม่หันหน้ามองกับความเจ็บปวด คุณไม่รู้จักหันหน้าไปมองอาแสงสว่างที่มันกำลังจะขึ้นมา เผื่อคุณอาจจะมีสิ่งอะไรดีๆกับชีวิตของตัวคุณนะครับ ที่ยังรอคุณอยู่ แต่คุณยังไม่มองมัน ดังนั้นน่ะถ้าเกิดคุณหันไปมองมัน คุณอาจจะค่อยๆมีกำลังใจ ค่อยๆมีโอกาสสิ่งดีๆนะครับ ที่กลับมามีชีวิตชีวากับสิ่งที่ควรจะต้องเป็นต่อไปนะครับ แบบนี้เป็นต้นเนาะ แล้วก็ยังมีไพ่ใบนี้คือไพ่สามดาบ ไพ่สามดาบเนี่ยมันเป็นไพ่ของความรู้สึกที่ผิดหวังอ้างว้างเดียวดายใช่ไหมครับ เพราะว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่แล้ว แล้วก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ผิดหวัง เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เจ็บปวด เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เป็นอดีตและความหลังนะครับ ที่เจ็บปวด มันเหมือนสัญลักษณ์ที่ถูก ถูกดาบที่ทิ่มแทงหัวใจอะนะครับ แบบนี้เป็นต้น ดังนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่เจ็บ ก็อย่าไปรื้อฟื้นมันขึ้นมา เราควรจะต้องพยายามค่อยๆเยียวยาไป ปล่อยวางไป มี Six of Swords เกิดขึ้น Six of Swords คือการปล่อยวาง การเยียวยา การรักษา การเยียวยาตัวเองอะ เหมือนกับไพ่ใบนี้นะครับ แม่มดคนนี้กำลังจะขนสัมภาระคือดาบ ดาบมันคือปัญหา มันคืออุปสรรค มันคือความรู้สึกที่แย่ๆน่ะ เหมือนเขากำลังจะเอาดาบเนี้ยไปจากดินแดนแห่งเวทมนต์แล้ว ทำให้ตัวคุณนะครับ หลุดพ้นจากปัญหา แล้วก็หลุดพ้นจากในเรื่องของสิ่งต่างๆที่กำลังเป็นทุกข์ใจอยู่ ดังนั้นเราควรจะต้องพยายามมีอนาคตข้างหน้า โฟกัสไปในทางที่ดีนะครับ แล้วก็พยายามปล่อยวาง อดทน รอคอย ทำอะไรก็ได้ที่มันมีการฟื้นฟูภาวะจิตใจ ความรู้สึกของสิ่งที่คุณกำลังจะต้องเผชิญกับความรู้สึกนะครับ มีไพ่ใบนี้คือ Seven of Pentacles ควรจะต้องใช้เวลากับการอดทน การรอคอยนะครับ คุณปลูกพืชอะไร คุณจะหวังผลในวันพรุ่งนี้ มะรืนนี้ มันคงเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องใช้เวลากับการเรียนรู้ การเข้าใจ การเอาใจใส่ การดูแล การพรวนต้นไม้ การรดน้ำ เขาเปรียบมานะครับว่าองุ่นเนี่ยคือความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เหรียญลายล้อมเต็มไปหมดเนี่ย มันแปลว่าเราต้องรู้จักทำคุณค่าที่ดี ปลูกคุณค่าที่ดี คุณปลูกพืชฉันใด คุณก็จะได้พืชฉันนั้นนะครับเจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นตัวแทนของสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับในผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณกำลังทำเอาไว้นะครับ ขอให้คุณอดทนตั้งใจแล้วก็ดูแลเอาใจใส่นะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณก็จะมีความสัมพันธ์ที่เติบโตแล้วก็พัฒนาถึงเวลาก็เก็บดอกเก็บผลได้แบบนี้เป็นต้น แปลว่ามันกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วนะครับ ถ้าเราพยายามอดทนรอคอย ราชินีถือเหรียญคือผู้มีคุณค่าอย่างที่บอกไป ถ้าเรามีคุณค่าในภาวะจิตใจ เราอย่าวิ่งตามเขาตลอดเวลา เราอย่า พยายามที่จะเป็นของตายของเขา เราอย่าพยายามทำอะไรที่มันเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่มันแบบ ไม่เป็นใจอ่ะ คุณรู้อยู่แล้วแหละ แต่บางทีคุณห้ามอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไม่ได้นะครับ คุณรู้ไหมครับว่าคนราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยตกอยู่ในภาวะ เขาเรียกว่า ภพมรณะของดวงโลกนะครับ แล้วดาวประจำตัวคือดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่ง เขาเรียกว่าเหมือนกับการใช้อารมณ์นะครับ เป็นดาวแห่งความอยาก เป็นดาวแห่งความไม่อยาก ดังนั้นเนี่ยอารมณ์มันรุนแรงนะครับ ขึ้นขึ้นลงลง มันแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยชาวพิจิกเนี่ยจุดอ่อนของคุณคืออารมณ์นะครับ เพราะว่าเราต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ของเราให้ได้ แล้วตัวคุณเองนะครับ จะมีคุณค่าในจิตใจ จะมีคุณค่าในสิ่งที่คุณนั้น เติมเต็มแล้วจะทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าเราไม่ขาดแล้วเราก็จะมีความรู้สึกที่เหมือนกับมีพลังงานกับการดึงดูดเขาอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะคนธาตุดินราศีพฤษภกันแล้วก็ราศีมังกรทำให้เราสามารถที่จะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีอะไรที่มันเป็นเป้าหมายของคุณเนี่ยนะครับอัศวินถือเหรียญเนี่ยมองการไกลในระยะยาวไปอีกหน่อยอย่ามองอะไรที่พันตัวอย่ามองอะไรที่ใกล้ๆนะครับเพราะว่าการมองอะไรที่อยู่ใกล้ๆนะครับชิดๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันรู้สึกทรมานแล้วก็รู้สึกเหมือนกับไม่อยากจะอดทนไม่อยากจะรอคอยอ่ะแล้วคุณก็จะรู้สึกเหมือนกับเฟลได้ดังนั้นเนี่ยคือคุณต้องมองการไกลในระยะยาวรองเทอมออกไปดาวตอนนี้โคจรถอยหลังหลายดวงนะครับยังมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นกลับมาจากไพ่ใบนี้เลย Six of Cups เกิดขึ้นสิ่งที่คุณกำลังคะนึงหาสิ่งที่คุณกำลังสู้สิ่งที่คุณกำลังตามตื้อเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้ความหวังความสุขการเติมเต็มอีกครั้งหนึ่งกลับมาอาจจะเป็นการกลับมาของคู่ครองคนรักคนเก่าคนเดิมหรือบางคนอาจจะมีการกลับมาขอโทษกันกลับมาเห็นคุณค่าของกันและกันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงถูกเลือกอีกครั้งหนึ่งมี The Empress เกิดขึ้น The Empress หมายถึงผู้ที่ถูกเลือกนะครับเพราะว่าหกถ้วยกับ Empress ถ้ารวมกันแปลว่าการถูกเลือกหรือว่าการมีความสุขความหวังการแต่งงานการมี commitment นะครับหรือการมั่นหมายการเกิดขึ้นก็มีโอกาสที่จะมีความสุขแล้วก็ความสมหวังถ้าเรารู้จักที่จะมีคุณค่าการรอคอยการอดทนและมองการไกลในระยะยาวอย่างที่ไพ่อัศวินถือเหรียญนะครับอย่าเอาแต่ใจจนเกินไปเด็กถือดาบบางทีเราก็รีบเราก็เร่งอะไรไม่ได้ก็รู้สึกงอนรู้สึกไม่ไม่โอเคแบบเนี้ยไม่ได้นะครับเพราะว่าเด็กถือดาบเนี่ยใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจเกินไปแล้วมันอาจจะเกิดลักษณะของความกดดันความผิดพลาดเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเกิดเรารู้จักที่จะปล่อยวางแล้วเรียนรู้กับมันเติมเต็มความรู้สึกแล้วเขาอาจจะกลับมาเห็นคุณค่าของตัวคุณเองแล้วก็ได้ความสุขความหวังการกลับมาแล้วก็เป็นคู่กันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ